สวัสดีครับ มีหลายคนสงสัยนะครับ เมื่อเข้าไปในเว็บไซต์ของบริษัทเราแล้วนะครับ ก็คือ selectiontoyou.com แล้วนะครับ แล้วปุ่มซื้อสินค้าอัปเกรดไปไหน เข้าไปที่ขีด3ขีดบนตรงนี้นะครับ แล้วก็เราไปที่ออเดอร์นะครับ ตอนที่เรายังไม่อัปเกรดนะครับ ตรงนี้มันจะมีเมนูคำว่าซื้อสินค้าอัปเกรดนะครับ อย่างผมนะครับสมัครแล้วนะครับ ถ้าสมัครแล้วปุ่มซื้อสินค้าอัปเกรดก็จะหายไป เพราะว่าการซื้อสินค้าอัปเกรดเราซื้อเพียงครั้งเดียวนะครับสำหรับคนที่อัปเกรดเป็น master แล้วก็จะไม่มีปุ่มนั้นอีกแล้วนะครับ บางทีนะครับคนเก่าที่สมัครไปแล้ว เราจะไปแนะนำคนอื่น บอกว่าให้เข้าไปที่ปุ่มตรงนี้พอเรามาหาของเราเองอ้าวมันไม่มีแล้ว อันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับคนเก่าที่มีตำแหน่งตั้งแต่ Master Supreme และ Elite นะครับ ไม่มีปุ่มนี้แล้วนะครับ เมนูซื้อสินค้าอัปเกรดก็จะไม่มีแล้วนะครับ เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ